สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมตั้มพรานผึ้งอ่างทองนะครับ ก็มาหาผึ้งเช่นเคยนะครับ ก็มาลุยป่า เฉยๆเห็นแต่รังร้างกำลังจะทำ คลิปให้ดูรังร้างนะครับ นี่ รังร้างอยู่นู่นครับ แต่ผมมองไปเห็นนู่นอีกทีหนึ่ง ผึ้งอยู่นู่นครับ ผึ้งมิ้มนะครับรังใหญ่อยู่นะครับ ก็ มีคนเขา อยากได้รังร้างนะครับเอาไปต้มทำยานะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปให้เขานะครับ ไปดูกันครับ นี่ครับรังร้าง อยู่นี่นะครับ คิดมาแล้วว่า ลุยมาไม่น่าจะเจอนะครับเพราะว่าเขาโถทำนาเยอะมากตอนนี้ มีทั้งโดนฉีดยาครับโดน หว่านข้าวเต็มไปหมดนะครับ ผมจะดูก่อนว่ามันสมบูรณ์ไหม ถ้าไม่สมบูรณ์ผมก็จะไม่เอาไปโอ้ไม่สมบูรณ์นะครับ หัวมันเละๆหมดแล้วนะครับ ผมก็จะไม่เอาไปนะครับ จะไปเอารังเต็มๆแทนนะครับ เดี๋ยวเจอรังร้างแล้วก็ค่อยเอาไปให้เขาใหม่นะครับ ไปเอารังนู้นดีกว่าครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำยายังไงนะครับแต่ คนที่เขาเคยทำเขาบอกว่าเอาไปต้มนะครับแล้วก็กินน้ำนะครับแก้ปวด หลังปวดกระดูก ไม่เคยนะครับ ไม่เคยกินเหมือนกัน แต่ผมว่าก็คิดว่าเขาน่าจะทำได้ โอเคครับเดี๋ยวไปตีกันครับ ไปดูกันครับว่า น้ำ จะดี หรือไม่นะครับ ต้องค่อยมุดครับ โอ้แต่เห็นลักษณะนี้แล้วครับ แจ๋วครับ แจ๋วครับที่ดีครับท่านครับ นี่ครับ เปิดหัวน้ำให้เห็นนะครับ อย่างนี้มีน้ำแน่นอนครับ สว่างใสแจ๋ว สวยงามครับ ขอตีกันครับ ตามมาแล้วครับรังแรกของวันนี้นะครับ เมื่อวานยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ สวยงามครับ ยังไม่ทันจะไปไหนเลยครับพอมุด มานั่งนะครับโนนอีกลังครับแต่ล้างแล้วนะครับ แต่ยังมีตัวอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูน้ำกันว่ามีน้ำเยอะหรือน้อยนะครับ หนทางอีกยาวไกลครับ นกประหลอดก็ มารอกินผึ้งด้วยนะครับ ไปครับขอลุยก่อนครับต้องมุดอีกไกลนะครับนี่มุดไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ ถึงรังจะล้างนะครับ แต่ดูน้ำครับ ปิดรูเลยนะครับ น้ำล้วนๆเลยนะครับ ผมก็จะตัดรังเอาไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวน้ำใส่ถุงไปครับ แจ๋ว ถึงรังจะล้างแต่น้ำไม่ได้ล้างด้วย งามแท้ หัวน้ำเดินมาลุย ทะลุมานี่นะครับเรื่อยๆนะครับ ก็เจออีกหนึ่งรังนะครับรังนิดเดียวเองนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะใช้ไม้เคาะไปเลยน่าจะโดนต่อยแหละดูแล้ว เพราะมันตื่นอะไรไม่รู้นะครับ ลองเอาไม้เคาะเลย นะฮะผมโกหก ไม่ได้พ่นควันด้วยครับ ยังลุยไปไม่ได้นะครับนี่ครับ รกนะครับ เคาะเลยครับ รังสวยด้วยนะครับ แล้วก็ ไปลุยครับ นี่มาตอมหูเหมือนกันนะครับ คือทำให้เขาตกใจอย่างรุนแรงมันก็ ไม่ต่อยนะครับ แต่บางทีมันก็ต่อยนะครับ อย่าไปเชื่อผมมาก แต่ที่ผมทำมาคือมันไม่ต่อยนะครับ ผมใช้ไม้ ทุบๆมานะครับ ไม่ได้โกหกนะครับ เนี่ยผมก็จะตัดแล้ว กรรไกรในกระเป๋านะครับ ไม่ได้โกหกนะครับ ตัดกันเลย บางคนบอกผมพ่นไว้แล้ว ผมก็ถือให้ดูเลยเนี่ย ตัดให้เห็นๆนะครับ ฟาดให้เห็นๆเมื่อกี้เนี่ย ถ้าไม่มีตาดูก็อย่าพูดกันเยอะนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ลำบากแล้วครับ โน่นครับข้างหน้าลังเบ้อเร่อเลยครับ นู่นนะครับ ใหญ่อยู่นะครับ แต่ทีเนี้ยผมจะไปยังไง มือนี้ก็เต็ม อันนี้ก็จะถ่ายนะครับ ก็ ลุย แต่ไม่ใช่ลุยแบบ โง่ๆนะครับ ยืนไปดูก่อนนะครับ ว่าจะไปยังไงนะครับ นี่นะครับผึ้งนะครับรังเบ้อเร่อเลยนะครับ มือก็เนี่ยสองลังแล้วที่เคาะมาลังหนึ่งตีมาลังหนึ่ง นี่ที่ ไปครับขอจุดไฟก่อนแล้วกันครับลังนี้โดนแน่ครับ 100% นี่ครับ เต็มมือเลยครับ แล้วก็นี่ครับ ข้างหน้านี่นะครับเห็นดำๆนี่นะครับ แล้วก็นู่น ไกลๆดำๆนู่นอีกหนึ่งลังนะครับ แล้วเนี่ย จะเอาไปยังไง หลังนี้ล้างนะครับ หลังนี้ล้างนะครับ แต่น้ำมีนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแต่น้ำไปนะครับ แต่ตอนนี้เต็มมือนะครับ เดี๋ยวไปดูรังโน้นอีกรังนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ว่าใหญ่จริงครับ หลังเบลอเลยนะครับ ไม่ได้โกหกนะครับนู่น อาจจะมีต่อไปอีกข้างในนู้นนะครับ ผมต้องค่อยๆตัดไปนะครับ เพราะว่ามุดก็มาคนเดียวนะครับแม่บ้านอยู่ที่รถนะครับ ไม่สามารถมาได้นะครับมันรกนะครับไม่อยากให้มานะครับนี่ครับ ขอตัดครับ นี่ครับมีน้ำนะครับ ผมจะตัดแต่น้ำไปนะครับเพราะว่ารังไม่มีตัวอ่อนแล้วครับหมดแล้วนะครับ ขอตัดก่อนครับ ตอนนี้ผมขอวางก่อนนะครับนี่นะครับ แล้วก็1 2 3 4 5แล้วก็ หลังที่กำลังกระตีนี้6นะครับ แล้วผมจะเอาออกไปยังไง เนาะเนาะ ครับมาดูรังนี้กัน นี่ผมยังไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอีกกี่รังนะครับ แต่ตอนนี้ เอาตรงหน้าก่อน ข้างหน้าช่างมันก่อนครับ นี่ครับบินมาต่อยหน้านะครับ นี่ลมมันแรงนะครับ พ่นไม่โดน บางรังมันก็ดุนะครับบางรังมันก็ไม่ดุนะครับ ต้องเข้าใจอย่างนี้ด้วยนะครับที่ผมเคาะได้แสดงว่ารังนั้นมันไม่ดุนะครับ ไอ้ที่เคาะไม่ได้ก็คือรังใหญ่ๆแบบนี้นะครับ บางรังผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเขี่ยที่เอานิ้วจิ้มน้ำให้ดูเลยนะครับ มันยังไม่ต่อยเลยนะครับ ไม่เคยพ่นก่อนนะครับ ถ้ารังที่ผมพ่นก็คือแสดงว่ามันดุ อันนี้ครับบุหรี่หนึ่งมวนยัง เอาไม่อยู่นะครับ ที่บินใส่หน้าเลยนะครับ แต่ยังไม่ต่อยนะครับ เพราะว่าเขาตกใจ ต้องเคลียร์กิ่งเคลียร์อะไรออกหมดนะครับเนี่ยบินไว้เห็นนะครับ บินใส่หน้าผากผมเลยนะครับ แสดงว่ารังนี้นี่คือ ดุมากนะครับ ดุจริงนะครับ บางทีมีนกมีหนูกระรอกนะครับบินวิ่งผ่านนะครับ มันก็ ดุเป็นธรรมดาครับ ผมต้องกู้ระเบิดนะครับ เพื่อไม่ให้รังมันเสียนะครับ อยู่นี่ อยู่นี่ บอกว่าอยู่นี่ ได้ยินเปล่า โว้ย ได้ยินยัง นี่นะครับอาจจะพูดไปเพราะไปบ้างนะครับ คนที่ เรียกไม่ได้ยินนะครับก็เลยต้องตะโกนแบบนั้นนะครับนี่ครับได้มาแล้วไปครับออกไงล่ะทีนี้ยังลกอยู่เลยนะครับ ยังไงก็ต้องลุยครับ ไปครับ ครับท่านผู้ดูครับ ลุยมาดูข้างหลังครับ กว่าจะลุยมาได้นะครับ นิ้วที่มือนี้จะล็อกแล้วนะครับ นู่นอีกลังหนึ่ง ข้างในนั้นครับดำๆ เดี๋ยว ต้องหาที่วางผึ้ง 3-4 รังนี้ก่อนนะครับ ขอถังตรงนี้ไปหาที่วางผึ้งก่อนครับ มาดูรังนี้กันครับท่านผู้ชมผมวางเรียบร้อยแล้ว นู่นนะครับ วางกองไว้นะครับ มาดูรังนี้กันครับ ว่าน้ำจะสวย
กลับอันนี้แล้วกลับแมสเอ้ยกลับผ้าปิดหน้า
ว่ารังจะสวยไหมนะครับ
ต้องกลับผ้าปิดหน้าเพราะว่ามันดำ
หลังนี้น่าจะสวยกว่าเขานะครับ เพราะว่า ดูแล้วยังไม่มีชายล่างที่เขาทำตัวผู้นะครับ
พุ่มหน้าเธอเนี่ยต้องระวังนะมันออกมาจาก เสาต้นต้นโพ
มีใช่ไหม
มันบินมาจากตรงนั้นใส่หนูอะ ถ้ารักเธอมันต้องมีเสียงใช่ไหม มันบินเฉียงมา ทางต้นโพ
ก็แสดงว่ามีแหละ
แต่ไม่รู้ว่ามีเธอเนี่ยตรงนี้เลยพายน้ำ
นะครับ
นั่นน่ะ ไม่รู้ว่ามีไหมนะแต่บินออกมาจากตรงชายน้ำนะ
ก็ดูเดี๋ยวมีตัวเข้าวะล่ะ มีตัวบินเข้าวะล่ะ
มันบินออกมาหาหนูเนี่ยจากตรงนั้นน่ะน่ะมาอีกแล้วสองตัวสามตัวเลย
ตรงนั้นน่ะเหรอ
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าหรือมันจะกินอาหารหรืออะไรหนูไม่รู้แต่ว่า
อา จจะมีอยู่อะ
มันบินใส่หนูน่ะ แต่ตอนนี้มันเลิกแล้ว เพราะว่าตอนแรกหนูใส่หมวกดำ
น้ำสวยแน่นอนครับรังนี้ รังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ถอดไปหนึ่งรอบนะครับนี่นะครับ ถอดไปหนึ่งรอบแล้ว นี่นะครับเขาถอดตรงนี้ไปหนึ่งรอบนะครับนี่นะครับ อันนี้รอบแรกนะครับนี่ใส่รอบสองนะครับ รอบสองกำลังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ไข่เขาอยู่ตอนประมาณนี้นะครับ ทีเดียวเกือบมืดเลยครับ
เข้าไปตั้งแต่10 โมง เที่ยงแล้วอ่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่
เที่ยงกว่าแล้ว
นี่2 ชั่วโมงนะครับผมอยู่ตรงนี้
จะได้เดินทาง
นี่นะครับงามๆนะครับ สวยครับ ถ่ายรูปไว้หน่อย แชะ เรียบร้อยครับ ก็ขอตัดก่อนครับ ได้มาเรียบร้อยครับนี่ แจ๋ว สวยงาม ตอนนี้ผมก็ ถางทางเดินออกเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ก็กลับมาเอาผึ้งครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอก หลังจากที่ได้ออกจาก ป่ามาแล้วนะครับ นู่นออกจากป่าโน้นมานะครับนิดหน่อยต้นคำเทศสูงๆตรงนู้นนะครับ ก็ขี่มาหน่อยเดียวนะครับ เจอหนึ่งหลัง ขาวจั๊วะ หลังนี้ขาวจั๊วะ ยังไม่ทันพ่นควันเลยนะครับ เขาเปิดหัวน้ำนะครับ นี่ เห็นหัวน้ำนะขาวๆ นั่นนะครับ หัวน้ำขาวๆนั่นนะครับ มันไม่โฟกัสนะครับ เปิด หัวน้ำอยู่ พ่นควันกันเลย มาถือกล้องแล้วที คืออยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องมาบอกว่าอยู่ตรงนั้นแหละ ก็ล้ม
ที่เคยบอก
ยืน อย่านั่ง
อ้าวก็เดี๋ยวจะทำรูป
ถ่ายแล้ว
อ่ะเดี๋ยวถ่ายแล้ว
ไม่ยืนไง อย่างนั้นมันล้ม
มีดถางป่า อันนี้กรรไกรถางป่า
ยังไงล่ะ ตัดยากนิดนึง ต้องดูก่อน ว่าอันไหนมันง่าย เกะกะ ตัดออกไว้ เกะกะก็ตัดออกไป
นั่นไงไอตัวแมลงวันกลางคืน
เดินไปแล้ว ติดอยู่ตรงนี้แหละ ที่จะ นั่นยาก นิดนึง นี่อย่านะ
เฮ้ย
ร่วงน้ำ อย่าร่วงนะ ไม่ทันแล้ว ร่วงไปแล้ว นี่ครับ สวย เต็ม เดี๋ยว ไปหาที่อื่นต่อครับ งาม